ตังไปไหนครับ
พาโรงเรียน
ไปโรงเรียน หมาไปส่งบลาดิลูก ใช่ไหมโอ้ย แค่หิ้งขี้ด่า <laughs>
แม่
ครับ
มีลูกใจ
มีรถไถ มีรถไถกี่คัน
มี ช่วยลูกใจ
สองรถไถโอ้ครับ
แม่ ชอบกิน
อืม
ช่วยลูกใจ
เออ ก็จะเออ
ช่วยลูก แม่สวัสดี
ครับ นั่งดีๆครับลูก
ขอบคุณ แม่ ชอบกิน
อืม
ชอบมา
อะไรโยเย่โยเย่
ชอบห้า
สองแห่โอ้ มีสองแห่โอ้ เจ้าเอาจังซี่เลยบ่
โอ้ เจ้าหาบ่อนแล้ว ข้อยบ่เคยเข้าโค้งตรงนี้เบรกจักเทื่อเด้บอกให้เด้อ
ไม่มีใครเข้าโค้งอันนี้เบรกหรอ
มา หาเรียบร้อย
โอ้ เขามีหมองล้างรถดูสิ เอ๊ะบ่เอาลูก
ลูกแม่ช่วยลูกใจ
อืมสองรถไทย ทำไมอ่ะ
แม่
เย็น <laughs> เวลาจะไปส่งใครก่อน
ส่งจะจัง
ส่งตังๆก่อนติ เอาไม่ได้ไปส่งไอ้ก่อนติ
มาทุ่งไอ้แม่
เอาไปส่งไอ้ไหม
จะจังจะจังทุ่งจะจัง
จะตั้งส่งตังๆก่อน ว้าว
อะไร
บอกให้จะไปธ.ก.ส.จะกลับมาส่งทันไหมล่ะ ฮะ
เอาเจ้าก็ขับเร็วๆสิ
โอ้เร็วเลย อยู่ในโหมดสปอร์ต
เจ้าเพิ่งขี่ออกเหรอ
ไม่ใช่ว่าคิดออกหรอก ค่อยนี่ต้องสับรางให้พวกเจ้าให้